เซเลคอมนะผมอยู่กลางเมือง Naypyidaw เลยครับ พอดีผมหิวครับผมจะกิน ร้านป้าคนนี้ครับ มีคนนั่งกินอยู่ด้วย กินด้วยคนครับ
မင်္ဂလာပါ
เมืองกระบา เอ่อ
အဲ့ဒါပါလေ
วัดดัง
ဝတ်တာ
อ๋อวัดดาเออ
วัดได้คือว่า
นั่งกิน
ใช้มาเลย
นั่งทางขวาด้วย นี่ครับเขาจะมี ถ้วยให้แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ เราก็เลือกเอาเลยครับที่จะกินเอาเอาผมเอาหูเนี่ยอยากกินหูเออหูหมู ไม้ไม้เท่าไม่เท่าไหร่มั้งครับ แก้หิวไปก่อนนะครับ อาหารแบบนี้ครับที่ผมเจอมีทั้งย่างกุ้งแล้วก็ถ่ายผมแป๊บนึงไหม มีทั้งย่างกุ้งนั่งหลักจะได้เห็นบรรยากาศ
คนยืนฉี่อยู่
ฮะ
มีคนยืนฉี่
อ๋อ นี่ครับ อ๋อนี่สองไม้จุ่มนะ จุ่มได้ปะ อ๋อ จุ่มครับแล้วก็จิ้มครับ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ อ๋อดู ตอนนี้หน่อย พอมีแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไส้มัน ผมเคยกินทีละอันแล้วไม่อร่อยน้อย เชื่อผม อืม จริงแล้วเมือง Naypyidaw เนี่ยมันดูสงบดีนะเชิญนั่งก่อนครับท่านจันใจขอบคุณมากที่ถ่ายให้ เป็นเมืองสงบสงบ คุณต้องนั่งตรงนี้ให้เห็น
อืม
หันด้วยนะ
ได้
รบกวนหน่อยนะ
ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวผมถ่ายคุณนั่ง
<laughs> ไม่เป็นไร
เอาเอาหมูอีก เมืองสงบสงบ ไม่ค่อยมีคนมาก กินกับพริก
แต่ว่าเมืองมันใหญ่มากเลยนะ
เมืองมันแบบ ดูแบบ โล่งๆอ่ะ
ပြောတယ်တမီးကိုနေကြရ
เอา เอาจมูกมันเหรอจมูกมัน
นี่ထိတ်တယ်
อืม จมูกหมูอ้าวมันหล่นไปครับผมแหมมันหล่นไปอันหนึ่ง
ရရရရမယ်ရ
<laughs> ผมไม่จ่าย อ่ามันหล่นครับ
လေးရေအတန်းထားတော့ဆိုဟုတ်လား
ตกน้ำ
ကလေးမကြွရဘူးရဟုတ်ဖေကလေးမလေးနဲ့တော့တဲ့
ประมาณพะโล้
อืมอืม เอามาသွားမှာပဲ
พอก่อน พอแล้ว ลองท้องอยู่ครับ
လေးဝဲလာသေးတော့ဝဲ
ตาเราแหละ
ထောင်ပြေကိုတစ်ချောင်းတော့တစ်ထောင်ပြေကိုတစ်ချောင်း
พันพันร้อย
อีกอันหนึ่งพันหนึ่งพอดี พันหนึ่ง
ကိုစားလာ
เออนั่นแหละ พัน
เท่าไหร่สี่สิบบาท
เออ
နှစ်ခုသားနှစ် ချောင်းသား
อีกอันหนึ่งเหรอ อ่า
เออ
อันหนึ่งอันเดียว สองอัน อันก็ได้
กินไปได้ทั้งหมดกี่อัน
กินเยอะครับ
อือหือ
เที่ยวสะใจครับสี่สิบบาทคุ้มไหมไปเดี๋ยวเล่นเมือง Naypyidaw ต่อ